อ่ะมาดูคลิปรวมฮิต <laughs> ถ่ายโดยปานะคะ คลิปก่อนนอนวันนี้นะ
เห็นไหมเข้าห้องไหม เข้าห้องไหม เข้าห้องไหน เข้าห้องปะ เข้าห้องปะ <laughs> เดิน มานอนกับป๋าเร็ว เร็วลุกมา ลุกมา เร็วลุกมา เร็ว ไป ไปปะ เที่ยวปะ
เที่ยวเปล่า
เที่ยวปะแม่บอกไปเที่ยวเปล่าเร็ว แม่บอกไปเที่ยวเปล่า เดี๋ยวยัง อีกอีกอีก
เอาเข้าไปดูสิ
เอาไปไปเออเออเอาไป
เออไม่ต้องนอนก็แล้วดู
เออเอาเอา
มันเป็นอะไร เออเอาเข้าไปเออเอาพวงดูมันขุดเข้าไป
เออเออ
เออ
ไปถึงนู่นเลยอ่ะ
เออ
รู้ยัง
เออเธอรู้ไหม
เจอยังเจอยัง
ทองอะเจอไหม
เจอยัง
อะไรมาขุดเลยตอนนี้มาเฟิร์น
ชอบชอบชอบ
เออเออ
ชอบก็ทำไป
เออ
เอา
เดี๋ยวแม่ตกแล้ว
เอาเออลงแม่อีกอ่ะเออ
แม่ตก มันดิ
เออ
โอ๊ยแม่ตกที่นอน
นอนดิ
ไม่ต้องนอนก็ดูมัน
เออเอาเอาเอา เล่นอยู่แล้วไง
เดี๋ยวก็
เอายังไง มันขุดก็ดีแล้วอ่ะมันปัดที่นอนมัน
เออเอาปัดไปอะไรมาคุณในตอนนี้มาเฟิร์น
อืม เออเออเอาให้เต็มที่เต็มที่ เต็มที่อ่ะ แค่เนี้ย แค่เนี้ยเหรอ อืม
นี่ผมไม่เข้าใจป้าเขาหมายความว่าไงอ๋อหายไปแล้ว
อืม